โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคุณฟักข้าวสวัสดีด้วยอ่าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของตัวเองแต่ข้อนี้เล็กน้อยค่ะไม่ค่อยกล้าบอกบ่อยยังไม่ชำนาญกด TikTok อ่ะสามารถพูดได้นะคะสวัสดีคุณอิงอิงด้วยมาแล้วครับครูสวัสดีครับคุณว่านได้เลยค่ะขอบคุณนะคะปกติไลฟ์กี่โมงคะปูใช่ไหมคะปกติปูไลฟ์หนึ่งทุ่มแต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเวลามาไลฟ์ประมาณห้าโมงเย็นดีกว่านะคะปูคิดว่าห้าโมงเย็นปูน่าจะได้ความรู้จากจากแหล่งอื่นได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์ห้าโมงเย็นไปเรื่อยๆนะคะโอเคไหม ยินดีค่ะนะคะเข้าใจค่ะครูปูคุณฟักข้าวขอบคุณค่ะขอตัวก่อนนะคะไปดูเด็กก่อนได้เลยค่ะคุณโอขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะวันแรกไลฟ์ หนึ่งจุดสี่สี่ แต่พอไลฟ์ทุกวันเวลาเริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆใช่เวลาไลฟ์แล้วมันจะมีมันจะไปได้เรื่อยๆนะคะไลฟ์ในเฟซมีคนดูแต่ใน TikTok มีแค่สามคนค่ะอุ้ยพี่นานาถ้าใน Facebook อ่ะมีคนไลฟ์ไลฟ์สองมีคนดูไลฟ์สองที่เลยนะคะอย่าทิ้งทั้งสองแพลตฟอร์มนี้นะคะเอ่อ งงคุณ ดี วาย คิว นะคะงงเรื่องอะไรเอ่ยคอมเมนต์มาเพิ่มให้ปูหน่อยได้ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคุณครูคุณสมศรีสมศรีใช่ไหมคะสมไซใช่ไหมสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะคุณเม่ยินดีที่รู้จักค่ะคุณนิวนะคะโอเคเรื่องนี้น่าจะยาวและในเรื่องของความมั่นใจเลยเถิดไปถึงไหนเนาะเลยไม่ได้ข้อสองอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เอางั้นปูสรุปข้อหนึ่งกับข้อสองของเมื่อวานอีกหนึ่งรอบสำหรับใครที่มาไม่ทันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันข้อสามข้อสี่นะคะเลยเถิดไปเรื่องไหนไม่รู้ไม่รู้ได้ความรู้กันไปบ้างหรือเปล่าข้อหนึ่งนะคะการทำคอนเทนต์ของเราสำคัญที่สุดเนาะสำคัญที่สุด เอ่อ แล้วเวลาที่เราทำคอนเทนต์ทำเยอะๆจะดีถูกไหมแต่เป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ เอ่อทีนี้เวลาที่เราทำคอนเทนต์แล้วเรารู้สึกว่ามันตันไม่รู้จะหาคอนเทนต์ที่ไหนมาทำแล้ววันละตั้งสามคอนเทนต์จะไปหาที่ไหนใช่ไหมปูก็เลยเอาแหล่งที่หาคอนเทนต์ของเรามา สองข้อนะคะจริงๆเอามาสี่เมื่อวานบอกไปแล้วข้อหนึ่งกับข้อสองว่าจะทวนเห็นมีหลายๆคนที่ยังไม่ได้ฟังงั้นทวนอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อข้อสามข้อสี่ข้อหนึ่งนะคะให้ไปหาคอนเทนต์จากปัญหาของกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเขามีปัญหาตรงไหนให้เราไปเอาคอนเทนต์จากเขานั่นแหละ นะคะอย่างของปูอย่างเงี้ยปัญหาของปูคือคนอยากตัดต่อเป็นแต่มันรู้สึกว่ายากปูก็เลยไปเอาปัญหาของกลุ่มเหล่านี้มาสอนตัดต่อแบบง่ายๆ เวลาที่คุณเรียนตัดต่อปูรับรองว่าคุณทำเป็นแน่นอนเพราะว่าปูสอนสำหรับมือใหม่ปูก็จะไปหาดูซิว่าคนที่เขาตัดต่อไม่เป็นคนที่เขาเป็นมือใหม่เขาติดเรื่องอะไรปูก็ไปเอาปัญหาของเขาเหล่านั้นนะคะนะคะมาทำเป็นคอนเทนต์มันก็มีคอนเทนต์แบบไม่หยุดแล้วเมื่อไหร่ที่ปูทำคอนเทนต์นี้ไปเขา เอ่อปูก็จะไปหาปัญหาจากไหนได้อีกจากใน คอมเมนต์ มีหลายๆคนก็บอกว่าครูปูสอนนี่ค่ะครูปูเออฉากเขียวต้องใช้สีเขียวไหมนี่ปูได้คอนเทนต์เพิ่มมาอีก นะคะนี่คือแหล่งหาคอนเทนต์ของเราแบบไม่หยุดหย่อนนะคะเอ่อครูปูถ้าเราอัดคลิปมาลง TikTok ผิดไหมคะอัดคลิปที่ไหนคะอัดคลิปใน Facebook ใช่ไหมแล้วเอามาลงถ้าเป็นแค่เนื้อเนื้อคลิปวิดีโอไม่มีปัญหาแต่อย่าให้เห็นเป็น Facebook ก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดเราอัดไลฟ์มาลงในใน TikTok อะ มาเรียนด้วยเหรอเอ่อลูกแมวเหมียวม็อบใช่ไหมขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะเอาไปปรับเปลี่ยนวิธีการขายได้เลยค่ะเอ่อขอบคุณครูครูปูนะคะที่แนะนำขอบคุณมากๆค่ะได้เลยนะคะได้เลยมาแบ่งปันกัน เอ่อครูปูพูดเข้าใจง่ายแล้วก็มีหลายเทคนิคที่ลูกแมวต้องปรับค่ะโอเคเยี่ยมมากดีมากๆนะคะ เอ่อนั่นแหละเราไปหา เอ่อคอนเทนต์จากปัญหาของกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วเราจะได้เรื่อยๆจากคอมเมนต์ของเขาและอีกหนึ่งที่ที่เราจะไปหาปัญหาจากของเขามานั่นก็คือจากคำถามของคำตอบที่หน้าช่องของ TikTok นะคะสองที่ที่เราจะไปหานะคะข้อสอง หาคอนเทนต์จากปัญหาของตัวเรา เออนะคะขอใจอีกรอบขอบคุณค่ะครูปูคุณฟักข้าวได้เลยค่ะ หาปัญหาจากตัวเรานั่นคืออะไรคะเราเจอปัญหาอะไร ในสิ่งที่เราทำอยู่เอาปัญหาตรงนี้แหละนะคะคุณเสิร์ชมาแล้วคุณเสิร์ชปูเพิ่งจะนินทาคุณเสิร์ชไปเองไม่ใช่นินทาหรอกพูดถึงแล้วกันในเรื่องของตู้กดกาแฟนะคะแนะนำคุณเสิร์ชไปแล้วในในกลุ่มรวมรุ่นของเรานะคะใครที่เป็นนักเรียนของปูนะคะยังไม่ได้เข้ากลุ่มรวมรุ่นไปเข้ากลุ่มรวมรุ่นนะเพราะว่ามีคลิปวิดีโอของเพื่อนหรือว่ามีคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับ TikTok อยู่ในนั้นเยอะเลยนะคะเราจะได้มาแบ่งปันเนื้อหาความรู้กันข้อสองแปลกดีค่ะน่าสนใจมากอ่ะไม่แปลกนะคะอย่างคุณคุณลูกแมวใช่ไหมคะบอกว่าเราเจอปัญหาว่าพื้นมันเป็นคราบ เราแก้ปัญหายังไงอ่ะก็ใช้ไม้ม็อบตัวนี้แหละไปถู เราก็หาวิธีการที่เอามานำเสนอเขาจากปัญหาของเราขอบคุณครับครูปูนะคะ ไม่เคยเจอประโยคไม่ค่อยเจอประโยคนี้อย่างสมมุติปูบอกว่าเอ่ออยากจะ นั่งอยู่บนก้อนเมฆฉันทำยังไงดีนี่มันคือปัญหาของปูนะ เฮ้ยแล้วปูอยากจะนั่งบนก้อนเมฆทำยังไงอะ อยาก ไอคลิปวิดีโอที่นั่งอยู่บนก้อนเมฆของปูอะค่ะปูคิดว่าปัญหาของปูปูไม่ได้ว่าอยากนั่งอยู่บนก้อนเมฆเพราะปูทำเป็นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ปูอยากจะทำคือปูจะทำยังไงดีนะให้ทำเพลงที่ปูออกมาไอที่ปูชอบเนี้ยออกมาแล้วแปลกกว่าของคนอื่น แล้วเพลงมันเกี่ยวกับลม นะคะ ทำยังไงดีอะทำยังไงดีอ๋อก็นั่งอยู่บนก้อนเมฆสินี่มันคือปัญหาของปูว่าปูอยากจะทำเพลงทำอะไรประกอบเพลงให้มันเข้ากัน ปูก็ได้หนึ่งคอนเทนต์แล้วนี่มันคือปัญหาของปูหรือว่า ปัญหาของปูอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ ปูอยากจะเอาลิงก์ที่ช่องของปูเนี่ยไปให้ลูกศิษย์ปูดู ทำยังไงอะไอ้ลิงก์ตัวนี้ไปหาที่ไหน ปูก็ไปหามาสิว่ามันแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง อ้าวเจอแล้ว วิธีการคัดลอกลิงก์คลิปวิดีโอของเราไปให้คนอื่นดูทำแบบนี้ เราก็ได้คอนเทนต์มาอีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วสำหรับเอาไปลงในช่องของเรา ดูปัญหาของเราว่าปัญหาของเรามันเป็นอะไร เจอปัญหาตรงไหน เราไปหาปัญหาแล้วมาแก้ปัญหาให้กับตัวเอง ได้เป็นคอนเทนต์ get ไหมคะ แม้แต่ครีมต่างๆที่คุณใช้ คุณเจอปัญหาอะไรอะหน้าคุณ หน้าคุณหมองคล้ำจังเลย คุณใช้ครีมตัวไหน มันเป็นปัญหาของคุณ คุณเอาออกมาทำเป็นคอนเทนต์ได้เลย ตอนนี้ฉันอ้วนจังเลย อันนี้ผอมนะ แต่มีพุง อุ้ยตอนนี้มีพุงหมาน้อยจังเลยอะแก้พุงหมาน้อยได้ยังไง ปัญหามันอยู่ที่ตัวเรา แก้เรื่องพุงหมาน้อยได้ เอาออกมาทำเป็นคอนเทนต์ อ๋อ เข้าใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ กระจ่างเลยค่ะ ในมุมนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเล็กนะคะ สวัสดีด้วย อ่ะ ให้ไปสองข้อก่อน เอาไปทำแค่สองข้อนี้คุณก็ได้คอนเทนต์อีกเพียบเลยนะคะ อย่างของช่องปูเนี่ย คอนเทนต์ที่ปูจะต้องทำมีอีกเยอะมากเลยที่คำถามมาแบบในแบบร่างปูมีห้าสิบกว่าคำถามมาที่ปูยังไม่ได้ตอบแต่ละคนเลยค่ะ นี่คือคอนเทนต์ของปูเลยนะ ทำไม่ทัน เพราะปูเอามาจากข้อที่หนึ่ง ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายของเรา นี่ปัญหาเฉพาะใน TikTok นะ ยังไม่รวมกับปัญหาในเรื่องของการตัดต่อที่ปูจะต้องมาทำคอนเทนต์ด้วย โคตรเยอะบอกได้เลย คุณทำใช้แค่สองข้อเนี้ยก็ไม่จบไม่หมดแล้ว อย่างบางทีปูบอกว่า อยากจะตัดต่อแล้วโทรศัพท์อะมันเล็กเกินไป ปูแก้ปัญหายังไงอะที่จะใช้นิ้วของปูอะจิ้มไปในส่วนที่มันมีปัญหา นี่ไง แก้ปัญหาก็โดยใช้ปากกานี้ ปูก็ทำคอนเทนต์สอนการใช้ปากกาที่เขียนบนโทรศัพท์มือถือ ก็คือจบ นี่คือปัญหาไปควานหาปัญหาของกลุ่มเป้าหมาย ควานหาปัญหาของเราซิว่ามีปัญหาตรงไหนบ้าง แล้วก็ออกมาสอน อย่างปัญหาปูสอนเรื่องการอัดหน้าจอโทรศัพท์ใช่ไหม เฮ้ย ปูอัดหน้าจอไม่ได้ ไปหาซิว่ามีแอปอะไรที่มาอัดหน้าจอได้ เอ้า นี่มันเป็นปัญหาของเรา ซึ่งสามารถเอามาทำคอนเทนต์ได้ เราก็ได้คอนเทนต์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไปหาปัญหาจากพวกนี้มา แล้วปูจะบอกเลยนะคะว่าปัญหาของข้อที่หนึ่งนะคะ ปัญหาของข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณไปควานหาได้ คุณจะขายของได้ด้วย เพราะการขายของคือการแก้ปัญหาให้กลุ่มเป้าหมายของเรา เก็ตไหมคะ ใครเก็ตเร็วให้คะแนนมาหน่อยค่ะ ฟังกันอยู่เฉยๆหลับแล้วมั้งเนี่ย ให้คะแนนมาหน่อยค่ะว่าเข้าใจไหม ให้เข้าใจแค่ไหนนะคะสำหรับข้อนี้ เราจะสามารถทำเงินกับมันได้ยังไงนะคะ ถ้าคุณไปหาปัญหาเขาได้ แล้วก็แก้ปัญหาให้กับเขาได้นะคะ ลองให้คะแนนมาหน่อยค่ะ เข้าใจมากกดเก้ามาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดมาก อย่างคุณอนะ เมื่อวานปูยกยกปัญหาของคุณอมาแล้วเรียบร้อย นั่นก็คือ บางคนอยากได้ไม้สัก อยากได้เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแต่ แต่อะไรรู้ไหม บางทีเขาทำสำเร็จรูปมาแล้วเราอยากได้แบบที่เราออกแบบมา เราแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมคุณอแก้ปัญหาได้ไหมถ้าคุณอแก้ปัญหาได้ นั่นแหละค่ะคุณอจะได้ลูกค้า คุณอบอกฉันมีโรงงานคุณออกแบบมาได้เลยเดี๋ยวฉันทำตามที่แบบที่คุณต้องการได้ เก็ตไหมคะเนี่ยโอ้โหให้คีย์แพงให้เงินเลยนะอันนี้คือเหมือนให้เงินเลยนะเต็มสิบให้ร้อยเลยค่ะขอบคุณค่ะขอตัวก่อนนะคะคุณปูขอบคุณมากคุณฟักข้าวขอบคุณค่ะสุดยอดมากๆครับคุณโอเล่ขอบคุณค่ะนะคะ เก้าเลยใช่ไหมคะเก็ตค่ะขอบคุณค่ะสุดยอดมากค่ะนะคะเนี่ยแหละถ้าเมื่อไหร่คุณทำคอนเทนต์แก้ปัญหาคุณขายของได้คือจบเนี่ย ปากกาเนี้ยจะขายได้ก็ต่อเมื่อคนมีปัญหาปูก็ไปหาสิว่าทำไมคนอยากใช้ปากกานี้ก็เพราะโทรศัพท์มันเล็กไงเอ่อมือจิ้มไม่ค่อยได้ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะเห็นไหมไปบอกเขานะคะ คุณออไปทำคอนเทนต์อันนี้ก็ได้ ว่า ถ้าคุณมีแบบมาทำให้ได้นี่ก็ได้แล้วฟังแล้วทำการบ้านเยอะมากเลยค่ะ พี่ปูใช่ไหมโอเคได้เลยอ่ะเดี๋ยวปูจะไปแล้วนะคะทุ่มครึ่งแล้วเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงที่ปูจะได้เตรียมตัวสอนก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเยี่ยมๆเลยค่ะโอเคใครมีปัญหาเรื่องทำคลิปแล้วมันดูไม่แตกต่างไม่โดดเด่นคุณอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้อยากทำคลิปให้มันดูโดดเด่นมีคนเข้ามาดูเยอะเพื่ออะไรเพื่อได้ยอดวิวเพื่อได้มีโอกาสในงานนำเสนอคลิปของคุณถ้าคุณอยากตัดต่อได้ที่มันแตกต่างเหมือนคลิปของปูนะคะในช่องของปูสามสิบ สามสิบเอ็ดนี้ปูเปิดคอร์สนะคะตัดต่อเป็นเห็นเงินล้านใครมีปัญหานี้รับคนที่มีปัญหาเท่านั้นนะ นะคะอยากจะตัดต่อเป็นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องว่าตัดต่อมันยากหรือไม่ยากนะคะไปดูในลูกศิษย์ของปูในเพจได้ว่าเขาทำกันได้แค่ไหนนะคะจากคนที่ไม่เป็นเลยนะคะถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้แล้วอยากจะเรียนนะคะเพื่อตัดต่ออันนี้สอนจากใน KineMaster หรือว่า KineMaster เพื่ออะไรเพื่อเอาไป ตัดต่อลงแพลตฟอร์มอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะคะ ใครอยากลงเรียนนะคะหนึ่งสองเก้าศูนย์ มีคอร์ส TikTok สำหรับมือใหม่แถมให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปูอะรับได้อีกแค่สามคนเพราะตอนนี้มีคนลงเรียนมา เยอะพอสมควรแล้วรับมากกว่านี้ปูกลัวดูแลไม่ไหวอย่างอาหารเสริมจะทำคอนเทนต์อย่างไรดีคะอาหารเสริมของเราแก้ปัญหาอะไรคะแก้ปัญหาคนนอนไม่หลับแก้ปัญหาคนผอมแก้ปัญหาคนอ้วนแก้ปัญหาคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายแบบนี้ไปหาปัญหาของเขามาแล้วเราก็ใช้แก้ปัญหาของเขาตรงนี้ให้กับเขาเราต้องดูปัญหาเพราะปูไม่สามารถที่จะบอกในเรื่องของคอนเทนต์ได้เพราะปูไม่เข้าใจในเรื่องของสินค้าของแต่ละคน นะคะแต่ถ้าเกิดตัวเราอ่ะเราจะเข้าใจว่าสินค้าของเรามันแก้ปัญหาอะไรให้กับคนได้ เราจะทำคอนเทนต์ได้ถูกกลุ่มแล้วเราไปดูนะคะปูถึงบอกให้พี่นานา ไปไปเรียนคอร์สที่พี่นานาลงกับปูไปก่อนนะคะไปดูอันแรกค่ะวิธีการตั้งเป้าหมาย ถ้าพี่นานารู้ตรงจุดนี้แล้วเดี๋ยวพี่นานาจะสามารถทำคอนเทนต์ได้แล้วก็ตั้งชื่อนะคะเพราะชื่อของ อ่าของพี่นานาค่ะ ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่อ๋อแต่ก็โอเคนะอนานาโบต้าพีแต่เพิ่มอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะคะเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ได้ไหมโอนไปแล้วนะคะครูปูโอเคได้ค่ะคุณมนเดี๋ยวปูลงไลน์แล้วเดี๋ยวปูดึงเข้ากลุ่มนะคะก็ถ้าคุณมนโอนมาแล้วก็เหลือแค่สองคนเท่านั้นใครอยากจะเป็นสองคนสุดท้ายนั้นก็แคปหน้าจอที่ปูใส่เสื้อตัวนี้มาแล้วก็บอกว่าได้โปรพิเศษจากครูปูได้ TikTok สำหรับมือใหม่ไปด้วยนะคะจริงๆอ่ะปูจะสอนแค่วันตอนบ่ายบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นทั้งสองวันเลยสามสิบ สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะแต่เอ่อปู เพิ่มไปให้สำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่อง TikTok ปูจะสอนเพิ่มให้อีกครึ่งวันสำหรับเรื่องของ TikTok ล้วนๆตั้งแต่เรื่องการตั้งเป้าหมายตั้งชื่ออะไรพวกนี้ค่ะเอาที่แบบว่ามันจำเป็นสำหรับคุณคุณจะได้ไปทำช่อง TikTok แล้วก็ทำคลิปให้มันมีคนเข้ามาดู นะคะคือปูอ่ะเคยเจอปัญหาตรงนี้เห็นไหมปูเอาปัญหาของตัวปูเองมาแก้ปัญหาให้ตัวปูแล้วปูรู้ว่ามันต้องแก้ปัญหายังไงเลยเอามาสอนให้กับทุกคน ไม่เชื่อปูคุณไปดูในคลิปแรกๆของปูอะค่ะปูรู้ว่ายอดวิวอะของปูมันน้อยมากแต่ปูอะมาสอนเทคนิคการตัดต่อแบบว่าเอาตัวเองไปลอยอยู่ในกระทงอะก็ทำแล้วแต่ไม่มียอดวิวนั่นหมายความว่าอะไรคะนั่นหมายความว่าขนาดว่าเรา ตัดต่อเก่งแล้วนะคะ ยังไม่มียอดวิวเลยแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าเราต้องรู้ทิศทางของ TikTok ด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ทิศทาง TikTok แต่เราทำคลิปที่มันแตกไม่แตกต่างกับของคนอื่นเหมือนเหมือนกับคนอื่นคลิปของเรามันจะไม่โดดเด่น เมื่อไหร่ที่คลิปของเรามันไม่โดดเด่นก็ไม่มียอดวิวไม่มียอดวิวเกิดอะไรขึ้นไม่มียอดวิวก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอสินค้าของเราไปให้คนเห็น ไม่มีคนเห็นก็ไม่มีรายได้ เข้าใจไหมคะมันเป็นลูกโซ่กันไปแต่ทีนี้ปูเข้าใจปัญหาปูตัดต่อให้มันคลิปของปูดูเด่นโดดเด่นแตกต่างด้วยการตัดต่อเออ พอมันโดดเด่นเสร็จแล้วปูรู้ว่า กลุ่มเป้าหมายของปูคือใครปูจะต้องทำคลิปแบบไหนไปเสิร์ฟเขาสองอย่างเอามารวมกันมันเลยทำให้มีคนมาดูยอดออมาดูคลิปของปูอ่ะขึ้นเป็นพันเกือบทุกอันคุณลองไปดูคลิปแรกๆของปูนะคะเจ็ดสิบ ห้าสิบอันนี้ขึ้นร้อยไม่มีบ้างแล้วนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ถึงร้อยหรอกแต่ว่าพอเมื่อไหร่ที่เรามีคลิปที่มันเป็นไวรัลบ้างมีคลิปที่มีคนเข้ามาดูค่ะเขาจะเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเราด้วยมันคือการเพิ่มโอกาสนะคะที่จะทำให้มีคนมาเห็นผลงานของเรามากขึ้นนะคะแม่ปูสวัสดีจ้าลูกหนูผักกาดแม่จะไปแล้วค่ะลูก เนี่ยแหละถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชีจะต้องเอ่อเปิดคอร์ส TikTok เอ่อเปิดคอร์สตัดต่อนะคะแล้วก็แถม TikTok ไปให้คุณคุณจะได้เอาสองอย่างนี้ไปทำช่องของคุณ ปูจะบอกนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนรีบทำรีบตักตวงอ้าวใช่ลูกแม่จะไปแล้วเพราะเดี๋ยวแม่มีสอนตอนสองทุ่มค่ะ เอ่อ นะลืมไปเลย เวลาที่เราทำช่องนะคะให้ทำ เร็วๆความว่าเร็วๆหมายความว่าอะไรปูไม่แน่ใจหรือไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน TikTok เขาจะปิดค่าการมองเห็นให้กับเราถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังมัวแต่งมงมงมอยู่นะคะแล้ว TikTok เขาก็ปิดค่าการมองเห็นมากขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรคะเขาจะไม่ค่อยนำส่งคลิปของเราออกไปข้างนอกและ เราทำคลิปดีแค่ไหนยอดวิวมันก็ไม่มี เพราะว่า TikTok เขาไม่ดันไปแต่ตอนนี้ณตอนนี้ยังมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ยังนำส่งได้ดีอยู่นะคะยังนำส่งได้ดีอยู่ให้คุณรีบทำ นะคะให้คุณรู้ทิศทาง TikTok ว่าควรจะไปแบบไหนเอ่ออย่า เขาเรียกอะไรนะอย่ามัวแต่นิ่งเฉยอย่ามัวแต่รีรอนะคะเวลามันไม่รอเราการทำออนไลน์คุณต้องไวนะคะคุณต้องไวเขามีอะไรมาคุณทำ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 อะไรทำไหมต้องทำกอบโกยผู้ติดตามที่จะสามารถเปลี่ยนมาเป็น เอ่อลูกค้าของเราได้สวยจังนะคะลูกตาลใช่ไหมลูก ขอบคุณจ้าสวยเพราะใครอุ้ยวันนี้มาวันนี้ญาติญาติมานะคะลูกตาลน้ำท่วมไหมจ๊ะท่วมใช่ไหมเห็นอยู่ใน Facebook น่าเล่นมา <laughs> แต่น้ำที่ต่างไอ้น้ำที่นนทบุรีไม่น่าเล่นนะสวัสดีค่ะคุณปูพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะคุณยาน่าสวัสดีคุณยาน่าปูจะไปแล้วเดี๋ยวปูจะมีสอนแม่ว่าไงจะลูกผักกาดเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเข้ามาใน TikTok โกยผู้ติดตามมาเป็นของเราในขณะที่ TikTok เขายังเปิดค่าการมองเห็นให้กับเราอยู่มันสร้างรายได้ให้กับเราได้ confirm เลยสวัสดีลูกตาล <laughs> ลูกตาลคือหลานของปูเองนะคะคุณยาน่าคอร์สอะไรนะคะคุณปูคอร์สตัดต่อเป็นเห็นเงินล้านแถมคอร์ส TikTok สำหรับมือใหม่ไปด้วยหนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะเอ่อเสียดายอ่ะ ปูเปลี่ยนเวลามาเป็นห้าโมงเย็นเพราะว่าอาทิตย์นี้ทางอาทิตย์ปู เอ่อ coaching ลูกศิษย์นะคะ พี่ตาลสวัสดีค่ะอุ้ยเขาทักทายกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ในราคานี้แล้วแถมคอร์สนี้ด้วยปูรับอีกแค่สองคนเพราะเมื่อกี้อ่ะคุณมนเขาโอนมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอีกเหลืออีกแค่สองที่ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอนี้มาเนาะเอ่อขอบคุณครูปูมากๆครับได้ค่ะคุณโอเล่ไปรีบทำนะคะ เอ่อไปเรียนรู้ TikTok ให้โดยเร็วแล้วกอบโกยคนมาเป็นของเรานะคะ แล้วคนที่จะเป็นของเราขอให้ไม่เป็นคนที่สเปะสปะนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่เป็นคนที่สเปะสปะ ยอดวิวของเราจะไม่ดีเพราะว่าคนผู้ติดตามของเราอะค่ะเขาคือคนที่จะมาตัดสินคลิปของเราโอเคไหมคะแล้วยาน่าต้องเรียนพร้อมครูวันนี้หรือเปล่าคะ คือเราเรียนพร้อมกันวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะที่ปูสอนวันนี้ปูสอน coaching ส่วนตัวเรียนตัวต่อตัวกับปูค่ะคุณยาน่านะคะเอ่อเขารีบมากในเรื่องของ TikTok เขาก็เลยบอกว่าไม่ขอเรียนไม่รอเวลาขอเรียนเป็นแบบส่วนตัวเลยนะคะเรียนเอาไปใช้ได้เลยแบบนี้ค่ะก็เลยลงเรียนแบบส่วนตัวแล้วก็ไม่สะดวกเรียนรวมกับคนคนอื่นเพราะว่าเขาบอกว่า เอ่อเขาเรียนรู้ช้าเกรงใจเพื่อนๆนะคะตัดต่อแอปอะไรคะแอป KineMaster ค่ะ KineMaster หรือว่า KineMaster คือตัวนี้เดี๋ยวเอาให้ดู จริงๆอ่ะทุกคนจะรู้จักกันในนามของเอ่อ KineMaster ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือ KineMaster นี่ตัวนี้อันนี้ปูได้ใบ cer มาจากเกาหลีเลยนะคะ ของแอปพลิเคชันนี้นี่ ตัวนี้คือ KineMaster หรือว่า KineMaster ได้ใบ cer มาอันนี้ชื่อของปูเองดีใจดีใจอยากจะนำเสนอจริงๆได้มาไม่ค่อยเอาอวดใครสักเท่าไหร่นะเนี่ย จริงๆมันควรจะได้อวดใช่ไหมตัวนี้ควรจะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าเอ่อปูตัดต่ออยู่ในกลุ่มของ KineMaster ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าครูปูครูปูมีใบ cer หรือยังคะเอาเสนอมาให้ปูเลยนะคะบอกว่าอ๋อยังไม่มีค่ะเพราะว่าเรามาสอนเฉยๆอะไรอย่างนี้อยากจะแบ่งปันความรู้เขาบอกว่าเนี่ยครูปูเอาใบ cer นี้ไปจากบริษัทที่เกาหลีเลยค่ะต้นต้นสังกัดเขาอยู่ที่เกาหลีนะคะเขาไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย แต่ว่าเขาก็มีเจ้าหน้าที่อยู่อยู่เนี่ยเห็นไหมคะ อยู่ประเทศไทยด้วยอ่ะ ก็จะเป็นของเกาหลี ก็เลยต้องเรียกว่า KineMaster หลายๆคนเริ่มเรียกถูกแล้วใช่ไหม แต่หลายๆคนก็ยังเป็น KineMaster อยู่นะคะก็ Kine ก็ได้ KineMaster ก็ได้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้โอเคนะคะก็ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้อยากจะตัดต่อเป็นเอาไปใช้ในแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี อะไรก็แล้วแต่ใน TikTok ด้วยก็ได้นะคะก็มาลงเรียนกับปูอยากจะเพิ่มเทคนิคการตัดต่อให้มันดูแตกต่างกับของคนอื่นอ่า อะไรนะซาวหน้าขอเป็นลูกศิษย์ติดตัวครูนะคะยาน่าโอเคได้เลยได้เลยนะคะเอาไปพัฒนาของเราแล้วก็ ถ้าคุณมาใน TikTok แล้วอย่าทิ้ง YouTube อย่าทิ้ง Facebook เด็ดขาดนะคะทุกคนค่ะเพราะแต่ละแพลตฟอร์มของในออนไลน์ทำหน้าที่ต่างกันถ้าอย่าง TikTok อย่างเงี้ยเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นด่านหน้าในการทำโฆษณาให้คนอยากรู้จักเราถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าใน Facebook เหมือนเป็นหน้าร้านให้กับเราเมื่อเขาอยากจะรู้จักสินค้าของเราแล้วว่ามันดูรายละเอียดได้ไม่เยอะใช่ไหม เผื่อเขาอยากจะไปดูเพิ่มเติมเราจะไป present เขาที่ไหนล่ะก็ไป present เขาที่ Facebook หรือว่าใน YouTube นะคะแต่สองแพลตฟอร์มนั้นก็ต้องอาศัยการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยเช่นเดียวกัน ถูกปะแต่ถ้าเกิดเราตัดต่อเป็นแค่ใน TikTok แบบนี้เราจะแย่ใน Facebook กับ YouTube เพราะอะไรใน YouTube กับ Facebook มีแต่มือเก่งๆ คนเก่งกันทั้งนั้นที่เขาทำคลิปวิดีโอ ถ้าเราอยากจะให้มันดูแตกต่างของคนอื่นเราก็ต้องใส่ลูกเล่น ใส่อะไรที่มันดูไม่ธรรมดาใส่ลงไปด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ปูบอกเลยเลยนะ เมื่อไหร่ที่มันแตกต่างดูสวย ดูน่าตื่นตาตื่นตาตื่นใจของคนอื่น คุณขายได้นะคะคุณขายได้บอกได้เลย เลขอย่างหนึ่งถ้ามันสวยนะ คุณอัพราคามันได้ด้วย โอเคไหมคะทุกคน เก็ตไหมไหนวันนี้ให้คะแนนการสอนของปูกี่คะแนนคะทุกคนคะที่อยู่กับปู ยี่สิบหก คนนะคะ สอนผ่านอะไรคะ จะให้ดูสอนผ่านคอมพิวเตอร์และก็มือถือ เดี๋ยวปูให้ดูนะคะว่าปูสอนแบบไหน จะได้เห็นภาพว่าคุณจะเห็นการสอนแบบไหน เพราะว่าปูเอาลงไว้ในเพจของปูแล้วเรียบร้อยอ๋อ แล้วก็ลงวันนี้ก็เข้าไปในกลุ่มเป็ด ในกลุ่มเป็ด กลุ่มปิดเพื่ออะไรคะ เพื่อไปเรียนรู้เครื่องมือก่อนนะคะ แล้วก็เรียนเสร็จแล้ว มีเรียนย้อนหลังอยู่แล้วนะคะ มีให้เรียนย้อนหลัง ดูย้อนหลังด้วย แล้วก็มีเครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มปิดแบบนี้ ไว้ให้คุณได้ได้ศึกษานะคะ แต่ละตัวเครื่องมือเลย คุณยาน่าเพิ่งเข้ามาให้สิบเลยเหรอ ยาน่าจะเรียนมืออาชีพและจริงใจค่ะ โอเค คุณยาน่าเป็นคนจริงใจมากๆนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าปูสอนแบบไหน เพราะว่าปูสอนให้กับสพลสิบหกมา สี่ห้ารุ่นและก็สอนแบบนี้เลย นี่ค่ะ ที่ปูสอน คุณก็จะเห็นในหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็มันสามารถขยายได้ไหม มันไม่สามารถขยายได้เห็นปะ มันก็จะมีจอ คุณจะเห็นหน้าจอโทรศัพท์ของปู แล้วทำตามไปได้เลย อ๋อ คุณ ดี วาย สี่ เอฟ นะคะ บอกให้สิบเลยนะคะ อยู่กับปูนานไหมเอ่ย เงียบเลยใช่ไหมคะ เป็นนักเรียนหลังห้องใช่ไหมคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ สอนแบบนี้ เห็นไหม ก็จะมีหน้าจอ คุณจะเห็นหน้าจอตรงนี้ของปูด้วย หน้าจอใหญ่ ขอตัวก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ได้เลยค่ะ พี่ปู ได้เลย เอ่อ คุณการนะคะ ให้สิบเลยนะคะ คุณการมาช้า แต่ก็ยังให้สิบใช่ไหม วิ พูดว่ามาช้านี่เหมือนเหมือนเป็นการ เอ่อ ตีเลยใช่ไหมคะเหมือนเป็นการตีคุณการเลยใช่ไหม เป็นการบอกว่าพรุ่งนี้ต้องมาเร็วกว่านี้ โอเคไหมคะ <laughs> คุณโอเล่ให้สิบเลย โอเค ขอบคุณค่ะนะคะ รีบไปทำกันนะทุกคน ปูก็ต้องรีบทำเหมือนกัน เพราะปูหลงทางใน TikTok มาวันปีครึ่งแล้วอะเออ ก็ต้องเร่งทำ ปูกลัวมากเลยอะ ปูกลัวที่จะไม่ทัน ไม่ทันอะไร ไม่ทันการปิดกั้นของเขาว่ามันจะเป็นเหมือนใน Facebook อะที่เวลาที่เราไลฟ์เราลงคลิปก็มีคนดูแค่คนสองคนแบบเนี้ยเออ ตอนเนี้ยใน Facebook ปูมีคนดูหนึ่งคน แต่ดีใจมากนะที่มีคนดูหนึ่งคนแบบนี้ นั่นแสดงว่าหนึ่งคนที่อยู่กับปูคือคนที่สนใจเรา หรือไม่สนใจไม่รู้แหละ แต่ก็ดีใจนะคะ แต่จะบอกว่าใน TikTok กับ Facebook ตอนนี้แตกต่างกันมากๆ สำหรับเรื่องของการนำส่ง ถ้าเกิดคุณอยากจะ ได้ค่าต่างๆที่มันดีตอนนี้ให้คุณเร่งตอนนี้เลย อย่าช้าเด็ดขาด โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ปูไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเหลือครึ่งชั่วโมงเอง อ่าขอบคุณนะคะสำหรับการกดหัวใจการกดแชร์นะคะการคอมเมนต์แล้วก็มาอยู่กับปูจนจบไลฟ์เลยเนาะเอ่อมีคนถูกใจทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดวงหูเยอะมากนะคะขอบคุณมากๆเลยงั้นไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณครับนะคะขอบคุณเช่นเดียวกันครับ